ลูกหลานมีพรสวรรค์ไมเคิล
อ่าวันนี้เอาใครมาต่อยพี่
ครับ เอาพานเด็กรุ่นใหม่ครับไอเจริญเกียรติกับเจริญสุขครับ
อันนี้เจริญ
เจริญเกียรติครับ
เจริญเกียรติเหรอ
ครับครับ
อ่าฮะ
แล้วก็นี่เจริญสุขต่อยรอบสองครับ
อันนี้เจริญสุข
ต่อยรอบสอง
อืมเจริญเกียรติกับเจริญสุข
ครับครับ
เป็นพี่น้องเป็น
ไม่ใช่ครับก็เพื่อนครับ
คนเชียงใหม่ไหม
ครับคนเชียงใหม่
เป็น อยู่บนดอยหรือว่าเอาเป็นเขาเรียกกะเหรี่ยงเลยนะ
กะเรียนครับกะเรียนครับผม ครับผม
เออ
เนี่ยชูนี่
อ๋อใส่ชุดนี้มาเลยอันนั้นชุดใครพี่
ครับ ชูกะเรียนครับ
ชุดของ
ครับสองคนเนี่ยครับเสื้อคลุมครับ
อ๋อใส่เหมือนกันเลย
ครับ
แล้วทำไมถึงน้องได้มาชกมวยได้
ก็ผม
นี่ปั้มกับก้องเกียรติเลยใช่ไหม
ครับครับ <laughs> ก็ตอนนี้ผม
อ่า ก็บุรณามวยไทยเหมือนกัน
ครับครับครับก็ตอนที่ผมมาเที่ยวเวิร์แล้วผมตั้งใจทำมวยอาชีพ
อ๋อ
ครับส่งเข้ากรุงเทพ
แสดงว่าที่ค่ายบุรณามวยไทยที่เชียงใหม่เนี่ยมีทั้งออกกำลังกาย
ครับใช่ครับใช่ครับ
มีทั้งมวยอาชีพ
ใช่ครับใช่
เจ้าของค่ายคือพี่
บุญ ครับบุญนำครับ
ชื่อมวยชื่ออะไรนะพี่
บุญนำเกียรติบุษบาครับ
บุญนำเกียรติบุษบานะครับก็เป็นนักมวยศิษย์รุ่นเดียวกันกับน้องตุ้มเกียรติบุษบา
ครับครับ ครับน้องตุ้มใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมจะรู้พี่นิดหนึ่ง
มาก่อนค่าย รุ่นพี่นิดนึงมาก่อนค่ายมวยอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วพี่ก็เทคโอเวอร์แล้วก็
ใช่ครับผมมาเที่ยวเวิร์เมื่อปี2018เนี่ย
ปี2018
ครับ
อ๋อเพิ่งทำ
แล้ว ทำได้เกือบ2 ปีเจอโควิด
ก็มีชะงักไป
<laughs> ครับครับ
มาหายหาย
ใช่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 
ที่ค่ายตอนนี้มีใครบ้างพี่ที่ซ้อมอยู่มีก้องเกียรติ
ก้องเกียรติเจริญเงินที่ดาวรุ่นฟอร์มสดที่ตอนนี้กำลังโชว์อยู่ฝั่งลุมพินี
ครับชื่ออะไรนะเจริญ
ครับเจริญเงินครับ เจริญเงิน
เจริญเงินใช่ไหมเจริญเงินเจริญเงิน
ครับผมเจริญเงินครับ
แล้วมีใครพี่
แล้วก็มี ไอ้เจริญสุดเจริญเกียรตินะครับรุ่นแรกเนี่ยที่ผมมาทำมวยอาชีพ
อ่า
ครับครับ
ที่เมื่อก่อนต่อยมวยเป็นแชมป์อะไรนะ
ผมก็แชมป์แค่มวยสยามภาคเหนือครับสองรุ่น
สองรุ่นเหรอกี่โลบ้างอะ
ครับครับ รูป80 ปอนด์แล้ว122ครับครับ
80กับ122 ปอนด์
ครับครับ122
ยุคเมื่อก่อนเกียรติบุษบานี่มีใครบ้างมีบุญนำมีน้องตุ้มแล้วมีใคร
ก็มี ครับแล้วก็มีเกียรติชัยเกียวบุษบา
อือฮะ
เดชกมล
อือฮะ
พรสวรรค์อันนี้รุ่นหลานนะครับ
อ่า
ไมเคิลเกียวบุษบาพูดนี้ครับ
นี่เมื่อกี่สิบปีมาแล้วเนี่ย
โอ้ค่ายนี้เกือบ30 กว่าปีแล้วครับค่ายนี้ครับค่ายนี้นานมาก
อืมแต่พี่มา
ครับ 30เกือบ40แล้วครับ
ชุดหลังละ
ใช่ครับใช่
ที่มาเทคโอเวอร์แล้วก็
ใช่ใช่ผมมาเที่ยวเพื่อได้2 ปีกว่าเนี่ยครับ
ส่วนใหญ่ทำมวยสไตล์ไหนพี่
ผมทำมวยเท่าผมเน้นมวยหมัดมวยบู๊มวยที่ต่อยสนุก
อ่าฮะ
เพราะผม
ออกอาวุธทุกอย่างครับ
ครับเพราะผมอยู่ที่เมืองนอกผมเขาดูที่อาวุธ
อือฮึ
ผมที่จริงผมอยู่จีนนะแล้วผมกลับมาช่วงโควิดแล้วผมก็
ครับ
ให้ มวยเน้นที่ออกอาวุธครับมวยเน้นที่ออกอาวุธโดยหมัดนี่เขาไม่ที่ประเทศไทยเขาไม่ค่อย ทำมวยหมัดไม่ค่อยกันนะแต่ว่าผมทำ
อ่าฮะ
ครับผมได้มวย
ก็เน้นที่อาวุธเหมือนที่ต่างชาติชอบเหมือนที่จีนชอบอยู่ที่จีนนี่พี่มียิมไหมหรือว่าไป
ใช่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  มีครับมีครับมี
คุมยิม อ๋อจริงเหรอ
ครับครับ
ยิมชื่ออะไรพี่
ยิมบุญมวยไทยครับ
บุญมวยไทย
ครับบุญมวยไทย
BOON
ครับ
อันเดียวอุปกรณ์มวย
น่าไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
แต่ว่านะก็อยู่กับบุษบาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับไอ้สกอตนะที่เจ้าของแบรนด์เนี่ยนะ
อ่าฮะ อ่า อ่า
ครับแต่นี่ก็อยู่
ที่เมืองอะไรที่จีน
กวนโจครับ
กวางโจวอ่า
ครับผมครับ
ตอนนี้ยังมียิมอยู่ไหม
มีครับมีครับ
ก็เดี๋ยวกลับไป
ครับ
แล้วที่นี่ก็ให้ก้องเกียรติดูแลแทนในฐานะพี่ใหญ่อย่างนี้เหรอ
ผมไปมา ที่ไหนฮะ
ที่ไทยอ่ะ
อ๋อครับที่ไทยก็มีพวกน้องๆที่ดูแล
อ๋อเหรอ
ครับครับ
อ๋อพี่เปิดยิมอยู่ที่กวางโจวกี่ปีแล้วพี่
ครับอยู่ที่กวนโจ ผมเปิดปี2008ครับ
อ่าฮะ
ผมนี่ที่ผมคือรุ่นแรกที่ไปเผยแพร่มวยไทยที่จีน
อ่า ผมไปเอเชียนเกมที่จีนปี2010
อ๋อนะผม
ครับ
อยู่แล้วครับผมอยู่แล้วครับค่ายผมเปิดแล้วครับตอนนั้น
ครับครับ ครับ
แล้วก็ทีมมวยสากลสมัครเล่นก็มาเยี่ยมที่ค่ายอยู่ครับ
แต่เขาบอกว่าภาคเหนือที่บุญลานามวยไทยเนี่ยทำมวยดี
ก็ตอนนี้
อ่า
ยังไม่ถือกับว่าดีแต่ว่าผมเพิ่งเริ่มทำ
อ่าฮะ
ครับครับ
อ่า
อืมอืม
อ๋อเป็นค่ายใหญ่ๆมาตรฐานเหมือนค่ายแบบเหมือนยิมต่างประเทศเหมือนภูเก็ตอะไรใช่ไหมพี่
ครับครับอ่า ครับครับครับ
อ่า
แต่ว่าอันนี้มวยชี้ชุดนี้ผมเพิ่งทำ
อ่าฮะ
อย่างมวยสองคนนี้ผม เอามาจากที่ขอซ้อมที่ก่อนแล้วผมเอามาทานใหม่แต่มวยที่ผมทำเองก็มีอยู่สองคนก็ตอนนี้ต่อยฟันลุมพินี
แล้วพี่อยู่แถวกับน้องไหมเมื่อก่อน
อะไรฮะ
อยู่บนดอยเหมือนกันไหมหรือว่า
ครับดอยครับ
อ่า
ผมว่ากะเหรี่ยงเหมือนกันนะ
เขาเรียกเผ่าอะไรพี่อยู่
เผ่ากะเหรี่ยงครับ
อ๋อเรียกกะเหรี่ยงเลยใช่ไหม
ครับครับเผ่าปากกยอนเนี่ยแหละ
ปะปากะยอ
ครับครับอันเนี้ยครับ
อ๋อเขาเรียกแบบนี้นะพี่เนาะ
ครับครับใช่ครับ
ได้ครับพี่
ใช่ครับ
พอหมดโควิดก็เดี๋ยวก็ไปที่ประเทศจีนต่อ
ครับ ครับใช่ครับครับขอบคุณ
ขอบพระคุณมากครับ ครับ